เก็บอะไรคุณลุง บัวแดง
บัวแดง
บัวแดงลองเพาะดูเนาะ อันนี้บัวแดงกี่โลคุณลุงซื้อมา
3 โล
3 โล
ธรรมดาถังนี้ใส่ได้5-6 โลนะ
เหรอ แต่นี้ไม่รู้เขาจะกินกันเป็นกินเป็นกันเปล่าเนาะ ลองเอาไปขายดูคุณผู้ชม นี่คุณลุงเพาะไว้ ลอง เซิร์ฟดู คุณลุงทำอะไร
ทำความสะอาดหัวเหง้าบัวแดง
อันนี้คุณลุงเก็บไปเมื่อวานนี้เหรอ
หลังจากเก็บ เขาเรียกอะไรไหลกับต้นมันน่ะ เก็บไปขายแล้วได้ที่เหลือเราก็มา เด็ดทิ้งให้หมด แล้วก็เดี๋ยวจะล้างน้ำ เด็ดส่วนที่เหลืออยู่ค้างๆอยู่เนี่ยเก็บให้เกลี้ยง เนี่ยมันมีส่วนที่เหลืออยู่เนี่ย มันเก็บทิ้งให้เกลี้ยง
แล้วก็ไปล้างน้ำ
แล้วเดี๋ยวก็ล้างน้ำ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ตากแดด
ล้างน้ำให้สะอาด ตากแดดกี่วันคุณลุง
ตากแดด วันเดียวก็ได้2 วันก็ได้
วันเดียว2 วัน แล้วก็ไปแช่น้ำอีก มันแบบว่ามันร้อนมันกลัวตายเงี้ยเนาะ มันจะรีบออกใช่ไหม
แค่นี้พอแล้วเดี๋ยวดูล้างน้ำ เรา
อันนี้ล้างออกเหรอ ล้างเมือกดำๆเนี่ยออกเหรอ
พอ ไปใส่น้ำแช่ไว้คืน2 คืนอ่ะเมือกมันมาจะออกมาเยอะ ฉะนั้นเราล้างก่อนให้มันเหลือน้อยๆหน่อย เราเวลาเราใส่น้ำเราจะได้ช้อนเมือกน้อย เมือกมันออกมาบานเลย
สั่งเข้ามาได้แค่นี้คุณผู้ชม
ลอง
ลองดู
สั่งมาเยอะกลัว
กลัวมีคนกินแถวบ้านคุณป้า
ไปตลาดคนละหนึบสองหนึบหมดเลย
เมื่อวานเก็บไปอ่ะ แป๊บเดียว ล้างยังไม่ทันได้ล้างเสร็จเลยคนรีบซื้อเลยคุณผู้ชม เขาบอกกินอร่อยคนเคยกินอ่ะเนาะเขา คุณลุงล้างกี่น้ำ
นักสองน้ำ
2 น้ำ
สองก็ยังมีออกมา
น้ำที่2ก็ยังออกอยู่ ไอ้เมือกดำๆอ่ะนะคุณผู้ชม เนื้อล้างหัวบัว
อืม
เอ้ยนี่ใช่ไหมใช่หัวบัวไหมเขาเรียก
เงาบัวเขาเรียกเงาบัว
เน่าบัว ไว้เตรียม
อืม
ปลูก
เราต้องดูแลมันดีๆหน่อยเพราะว่า ชุดหนึ่งมันใช้ได้ หลายรอบ จะเกิด รอบที่สามรอบที่สี่ มันไม่ค่อยงอกแล้วก็บอกว่าให้ ใส่ปุ๋ย เร่งให้มันหน่อยมันจะได้ออกเยอะๆส่วนปุ๋ย เดี๋ยวรอบที่สามจะมาบอกว่ามีส่วนผสมอะไรมั่ง ให้ติดตามนะ
กดติดตามไว้รอชม
อืม
อันนี้คุณลุงจะเตรียมปลูกรอบที่2นะ
อืม
ชุดเนี้ยเดี๋ยวปุ๋ยจะใส่รอบที่3เดี๋ยวคุณลุงจะบอกว่า ปุ๋ยบำรุงเง่าบัว ให้มันออกเยอะๆ มีอะไรมั่งนะจ๊ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะเดี๋ยวคุณลุงล้างเสร็จคุณลุงไปตากแดดใช่ปะ
อ่า
จ้ะ ล้างเสร็จแล้วก็มาตาก แดดไว้เงี้ย วันหนึ่ง นะคะวันหนึ่งเต็มๆให้มันแห้งๆแล้วก็เอาไปแช่น้ำเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ เอาหัวบัวแช่น้ำนะคะ ถึงขั้นตอนการ แช่นะคะอันนี้คุณป้าคุณลุงแช่ไว้ก่อนแล้วนะคะ ก็หลังจากตากแดด2วันก็เอาหัวบัวลงใส่กล่อง แล้วก็เปิดน้ำใส่ครึ่งหนึ่งผ่านไป2คืนมันก็จะมีเมือกแบบนี้นะคะ เมือกดำๆเศษดำๆพวกเนี้ย เราก็ช้อนออกค่ะ ก็คงจะช้อนเห็นคุณลุงช้อนอยู่ประมาณ 2-3 วันนะคะ นะคะ เอาช้อน แต่ก็คอยล้างเรื่อยๆเพราะว่าเราจะไม่ให้ ไอ้เมือกพวกเนี้ยมันเกาะ ใบยอดบัวแดงเรามันไม่น่ากินถ้าเราไม่ช้อนออกถ้าบัวเรางอกมา คราบดำๆพวกนี้มันจะไปเกาะ ทำให้บัวแดงเราไม่แดงไม่สวยนะคะ ก็เนี่ยนะคะ ก็คอยหมั่นช้อน ฟองแล้วเดี๋ยวก็จะ คอยอัปเดตให้ดูนะคะว่า ไปถึงไหนอะไรยังไงนะคะ ตอนเนี้ย ช้อนฟองไป ช้อนให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ไปดูขั้นตอนการ เก็บเกี่ยวกับคุณลุงเลยจ้า ทำอะไรคะคุณลุงขา
เก็บ บัวแดง
บัวแดงคุณลุงปลูกบัวแดงเหรอคะ
อ่า
อ๋อนี่เหรอคะบัวแดง คุณลุงดึงขึ้นมาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เนี่ย
อ๋อนี่หัวมัน
หัวมัน
แล้วคุณลุงเอาอะไรมาใส่หัวมันไหมคะ
เดี๋ยวค่อยมาเก็บไปตากแดดใหม่
ตากแดดใหม่ แล้วก็เอามาปลูกใหม่เงี้ยเหรอ
เออ เออ
ไปขายที่ไหนคุณลุง
ไปฝากร้านผักขาย
ทำหลายอาชีพเนาะ <laughs> ไม่ได้เรื่องสักอาชีพ
ไม่รุ่ง